การสั่งสมบุญในพุทธศาสนานั้น ทำได้สามทางด้วยกันคือ หนึ่ง การทำทาน การรักษาศีล และการเจริญสมาธิภาวนา สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันใหม่ในรายการ Worry Free Zone วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของ ราชธิดากันต่อนะ หญิงสาวชาวนาคนนี้ก็เกิดความเลื่อมใสและปลื้มปิติมาก มีความปลื้มอยู่ในใจ แม้ขนาดเดินกลับนั้น ก็ไม่ได้ระวัง ไปเหยียบงูเข้านะ งูก็เลยกัด ก็ทำให้นางคนนี้ละโลก เมื่อละโลกไปแล้วเนี่ยก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานสูงสามสิบโยชน์ วิมานเนี่ยก็เต็มไปด้วยข้าวตอกที่เป็นสีทองเต็มไปหมดเลย เทพธิดา คนนี้ก็เลยชื่อว่าเทพธิดาข้าวตอกนะหรือราชธิดา ราชธิดาเนี่ยก็พิจารณาดูว่าเอ๊ะเราไปทำบุญอะไรมาถึงได้มีวิมานใหญ่โตโอฬารขนาดนี้ ก็เห็นว่าเราเนี่ยทำบุญโดยการแค่ถวาย ภัตตาหารแก่ พระมหากัสสปะ โดยถวายข้าวตอกนั่นเอง เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วคิดว่าเอ๊ะมันเราทำบุญแค่นี้เองก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยบุญจะหมดเป็นเทพธิดานี่นะก็ลงมาจากสวรรค์ ก็มาดูแลอุปถากนะกุฏิของพระกัสสปะก็คือมากวาดกุฏินะมากวาดบริเวณกุฏิ ถือ ไม้กวาดแล้วก็ที่กวาดที่ตักผงเนี่ยก็มากวาด เติมน้ำดื่มน้ำใช้ในกุฏิให้กับพระกัสสปะ ขณะนั้นพระกัสสปะเนี่ยพระมหากัสสปะเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กุฏิเพราะออกไปบิณฑบาตตอนเช้า กลับมาเห็นเอ๊ะทำไมใครมาทำความสะอาดกุฏิแล้วใครมาเติมน้ำให้เต็มทุกวันเลยก็คิดว่าเป็นสามเณรนะ ก็อยู่มาวันหนึ่ง พระมหากัสสปะนั้นกลับจากบิณฑบาตแล้วก็อยู่ในกุฏิก็ได้ยินเสียงคนกวาดใบไม้ ส่องนะไปในช่องของเอ่อลูก ของรูกุญแจดูก็เห็นว่าเป็นเทพธิดานะมากวาดใบไม้ก็เลยบอกว่าเออเจ้าเป็นใคร เทพธิดาราชาธิดาเนี่ยก็บอกว่า เออเราเออข้าพระองค์เนี่ยเป็นเทพธิดาที่ใส่บาตรกับ พระมหากัสสปะเมื่อหลายวันก่อน แล้วก็ถูกงูกัดแล้วก็ละโลกไปก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระมหากัสสปะก็บอกว่าเออเราไม่มีอุปถากนะชื่อนี้นะเราไม่มีอุปถากชื่อนี้ ขอให้เธอกลับไปเถอะนะ เทพธิดาคนนี้ก็ไม่ยอมกลับก็จะขออ้อนวอนบอกว่าอย่าทำให้บุญของดิฉันหายไปเลยนะให้ฉันได้บุญเยอะๆเถอะ พระมหากัสสปะก็บอกไปเนี่ยอย่ามาเรา ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้เป็นกุฏิของพระ ผู้หญิงเนี่ยไม่ควรมาอยู่ตรงนี้นะเกิดต่อไปในอนาคตเนี่ยมีคนจะเอาไปว่าร้ายเอาไปนินทาได้นะ เทพธิดา ราชาธิดาเนี่ยก็ร้องไห้นะก็ลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ร้องไห้ ในขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ยินเหตุการณ์ทั้งหมดก็ทราบเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เลยไปปรากฏตัวต่อหน้า ราชาธิดานะบนอากาศ แล้วก็บอกว่าดูก่อนนะราชาธิดาเธอเนี่ยอย่าร้องไห้เลยนะเพราะพระมหากัสสปะเนี่ยบุตรของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่ของพระมหากัสสปะก็คือเป็นพระภิกษุเนี่ยก็ต้องระวังเรื่อง ผู้หญิงหรือว่าเรื่องการสำรวมในการที่จะให้ผู้หญิงมาเป็นอุปถากส่วนเธอเนี่ยมีหน้าที่ทำบุญเธอก็จง เร่งขนขวายทำบุญไปเถอะนะแต่อย่าไปโกรธพระพระกัสสปะเลย เมื่อจบคำเทศสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ราชาธิดาเนี่ยก็ บรรลุเป็นโสดาบัน ด้วยจิตใจอันเลื่อมใส จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้ เกิดขึ้นนะเป็นอุทาหรณ์ได้ว่าเราทำบุญเนี่ย นะก็ให้ใจเราใสๆนึกถึงบุญของเราตลอดเวลา แม้ทำบุญนิดเดียวเนี่ยแต่แต่ถ้าเรามีใจใสเนี่ย นะบุญนี้ก็จะส่งผล ตึกระลึกถึงบุญนี้บ่อยๆทำใจให้เลื่อมใส เราก็จะได้บุญเยอะก็ขอจบ ธรรมะสั้นๆไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคราวหน้าเจริญพร